เอาไว้ ว่า
อืมได้เยอะไหม
แก่ค่ะฮะ
ได้เยอะไหม
ยังไม่เยอะยังอยู่เยอะแยะ
<laughs>
แดง เดี๋ยวแดงเอาไป จะเหี่ยวเมื่อเช้าก็ลดนะเนี่ย
เม็ด เม็ดแดงเยอะนะ
ตรงนี้ตายถ้าต้นจะได้ไม่เล็ก
อืมปลูกมานานยังไหม
นะก็ไล่ๆกับข้าวโพด
กี่เดือนอ่ะพริกอ่ะ
ไม่รู้นะมันจะมีเมื่อไหร่นะ ไม่ได้นับเดือน
3 เดือนได้ป่ะ
ว่ามันปลูกตั้งแต่ รุ่นก่อน
อืม
3 เดือนกว่า
อ๋อ
ตายตั้งน้ำมันท่วมตายไปตั้งหลายต้นตรงนั้น
ตายหลายต้นเลยเหรอ
ตรงโน้นอีก2 ต้น 3 ต้นฝนมันตกกระหน่ำใหญ่ตายหมด
อืม อืม
เหี่ยว เมื่อเช้ารดน้ำว่าจะเก็บไว้จิบ ไม่เฝ้าร้านจะเลยเหี่ยวสิ
ไม่ได้รดเนี่ย
ต้องรดน้ำเก็บมันจะเก็บ
อ๋อมันต้องรดน้ำประจำเหรอถึงจะไม่เหี่ยว
รดน้ำเก็บแต่มันเก็บง่าย
อืม
เก็บกรอบกรอบ มันเหนื่อย หลังบ้านก็มีดอกทุกต้น
อันนี้ พริกพันธุ์อะไรไหม
สวน
พริกสวนขี้หนูสวนเหรอ
มันกินอร่อยกับไอชี้ฟ้า
อ๋อกินอร่อยกว่าชี้ฟ้าเหรอ แล้วพริกกะเหรี่ยงเป็นไง
จะแดงๆขาวๆแดงๆนะ
ขาวๆแดงๆนะ แต่อันนี้มันเป็นพริกขี้หนูสวนใช่ป่ะ อืม
เม็ดขาว
อ๋อ
พริกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงอะไร
พริกกะเหรี่ยงอะเม็ดขาวอะ แต่อันนี้เม็ดเขียวกับเม็ดแดง
เขียว มันก็แดงมันก็ขาวๆแดงๆมันแก่มันก็แดง
อ๋อถ้าเป็นพริกกะเหรี่ยงอะ
เยอะแยะ
เยอะเลยนะ
วันนั้นกูก็เก็บไปตั้งเยอะนะ
อืม
ดุ
เป็นโลไหมแม่
ไม่ได้มันเบา
<laughs> เบา
หน่อยเดียว มีกินก็อย่างดี
ยังดีนะ
ไปซื้อโอ้โหขีดตั้งเป็น10 บาท
ขีดละ10 บาทนี่โลละ100เนาะ
ร้อย เคยแล้ว เราก็ฝากขีดละ10ด้วย มันขายปลีก
อืม เก็บในสวนข้าวโพดเลยนะ
มันต้องมีสัก10 ต้น20 ต้นมันถึงจะได้ขาย
อ๋อ
น้อยมันไม่พอขาย
<laughs> แต่ต้นมันสูงเหมือนกันนะ
โอ้สูงเอื้อมเลยนะ มันงามมันก็ตก หลังบ้านก็ดก
เก็บพริกหน้าหนาวนะ
เริ่มดกแล้ว
<laughs> หน้าหนาวนี่มันก็ออกตามปกติใช่ไหม
มันก็
กี่เดือนนะมันถึงจะออกมา
แต่ว่า
กี่เดือนถึงจะออก
ไม่รู้มันพริกไม่ได้น้ำ
อ๋อไม่ได้สังเกตยังไม่สังเกตนะ
มันมีอยู่มันก็ ออกเมื่อไหร่มันก็ออกไม่ได้นับวันนับ
อืม <laughs> ออกเมื่อไหร่ก็ออกเมื่อนั้น
ไม่ได้นับเดือนนับปี ไม่เหมือนข้าวโพดดูข้าวโพดไม่มีฝัก
<laughs>
มันมีฝักกระป๊อกกระแป๊ก
โดนฝนเนี่ยเลยฝักมันน้อยฮะ
โดนหนักแล้วก็โดนเพี้ยด้วยไปโดนไอ้หนอนไม่กิน
อืม
หนอนไม่กินยอดกินแต่ต้นน่ารักืเลย
อ ม
ไม่กิน แล้วขายถูก
อืม
ฝักเล็กนะ
อืม
จะขายถูก จริงมากเลยนะ
ลมแรงเลยนะ ลมหนาวแรงเลยนะ
เฮ้ยจะเหยียบมะเขือ
อ้าว
เหยียบแล้ว
<laughs> มะเขือ
มีต้น ปลูกไว้ตรงนั้น
นี่นะมะเขือ
มะเขือยาว
ต้นนี้ได้เป็นกำมังไหมมัน
ไม่ถึงเดี๋ยวก็หมดแล้ว นี่มันอยู่เยอะมันก็ในตรงนั้น
เยอะนะ
ไว้มันก็แดงร่วงหมดมันแก่แล้วมันก็เหี่ยวหมด
มันร่วง มันร่วงแล้วมันขึ้นไหม
ขึ้น
อ๋อขึ้นเดี๋ยว
ก็ขึ้น
ถ้าปล่อยไว้ก็ขึ้นนะ
มีตรงต้นมะขามนะนกเอามันเอาไปกินทั้งมะเขือพวงทั้งพริกเยอะเลย
<laughs> เยอะเลยนะ
แล้วกูก็ใส่ปุ๋ยออกไว้เลี้ยงมันก็เลย
อืม
สำคัญมาอยู่ข้างทางไปอีก
อืม อันนี้แม่เก็บไปรุ่นแล้ว
เก็บทีเดียว
ถึงกระมังไหม
ไม่ถึง เยอะมันก็ยังไม่หมดดีเลย
อืม อืม
มันมีเนื้อเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> มี
แต่เล็กมันก็มีแต่มัน
ก็มีเนื้อนะฝัก
มีน้อยเนี่ยต้นห่างแบบนี้มันเป็นเยอะ
หญ้าขึ้นเต็มนะ
เนี่ย
มีตะไคร้ด้วยนะ ตะไคร้นี่ก็โอ้โหงามดีจัง
ตัดไปแล้วงามขึ้นมาอีก
<laughs> งามดีจังนะ
ต้นไม่ค่อยใหญ่
วันนี้ผักสวนครัวใช่ป่ะ ที่แม่ร้องว่าอะไรนะมีทุกอย่างเลย
พริกมะเขือขิงข่าตะไคร้
<laughs>
ขิงไม่มี
ขิง มีข่าตะไคร้ พริกมะเขือนี่มะเขือมี มะเขือมีพริกมี ไม่ต้องซื้อนะพืชผักสวนครัว
ถูกแบบเพื่อนไม่ต้องกลัวอดกิน
เยอะเลย
เช้าไปทำนา เย็นกลับมาพรวนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระทิง ถั่วพูน่ากินปลูกไว้ข้างๆนะถั่วพู
อันนั้นถั่วพูเหรอ
ถั่วพู
นั่นเหรอ
นั่นน่ะดอกเยอะแยะเลย
ยอดยาวๆนั่นเหรอแม่
นั่นแหละถั่วพู
อ๋อ นั่นเหรอถั่วพู เยอะเลยเนี่ย
พวกนักวิชาการมันก็ สอนให้ทำนั่นทำนี่คนก็ไม่ค่อยอยากจะทำ ขี้เกียจไม่เอากัน แค่พริกก็ไม่อยากจะปลูกกิน เดี๋ยว5 บาทเดี๋ยว5 บาทเดี๋ยว10 บาทเดี๋ยวนี้5 บาทเขาก็ไม่อยากขายให้แล้ว
อืม ของทุกอย่างมีราคานะเดี๋ยวนี้
Seeing eyes of mine,
ของเก่าแพงทุกอย่าง
what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it.